เอามาต่อกันที่3รางวัลต่อไปค่ะ
เอาละครับ ใช่ครับ นั่นก็คือรางวัล นักร้องเดี่ยวแห่งปี นักร้องกลุ่มแห่งปี และรางวัลเพลงแห่งปีนี
ว้าว
่ ในวงการเพลงนะในปี 53 นี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าคึกคักมากทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราแบ่งเป็นชายกับหญิง แต่ปีนี้เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนกันนิดหนึ่งให้เป็นกลุ่มกับเป็นเดี่ยวนะครับอ่ะเริ่มต้นกันที่นักร้องเดี่ยวแห่งปีก่อนเลยดีกว่า
โอ้ ต้องบอกว่าคุณสมบัตินะคะคัดสรรที่เราจะต้องแบบโอ้โหมองกัน
ครับ นะพิจารณานะฮะ
ในทุกด้านเลย ต้องบอกว่านักร้องนั้นต้องเป็นคนที่มีการร้องที่เป็นเอกลักษณ์นะคะใช้ภาษาไทยชัดเจนถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็สามารถร้องเพลงของคนอื่นได้เพราะไม่แตกต่างจากเพลงของตัวเอง
ครับ ถึงจะเป็นผลงานที่มีคุณภาพก็คือมีเสียงเป็นคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ พอเห็นคุณสมบัติเห็นเกณฑ์ปุ๊บนะโอ้โหแบบ ชอบเลยชอบเลย
นะครับและ ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่หนูแหม่มต่างเป็นนักร้องนะครับที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวดร้องเพลงระดับประเทศถึง3เวที
มีเวทีไหนบ้าง
แล้วก็ถ่ายทอดสดทางโมเดิร์นไนน์ TV ของเรานี่แหละ
ค่ะ
ขอต้อนรับและกรี๊ดดังๆเลยนะต้อนรับเพชร KPN รุจเดอะสตาร์ณัฐศักดาธรจาก AF
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรา3คนนะครับเป็นตัวแทนจาก3เวทีนะครับรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีและก็ประกาศรางวัลนี้ครับนักร้องเดี่ยวแห่งปีครับ
ครับผมและก็สำหรับรายชื่อผู้เข้าชิงนะครับ มีดังนี้ครับผม
ปองศักดิ์รัตนพงศ์ ธนพรแวกประยูร
ทางชีวิตนี้จึงเดินมาไกลกว่าความฝัน
สุกฤตวิเศษแก้ว ชินวุฒิอินทรคูสิน วิชญานีเปียกลิ่น
ต้องทนเก็บสักแค่ไหน
ครับผมนะครับตื่นเต้น <laughs> เพราะว่า ทุกคนล้วนเป็นคนที่เหมาะสมกับรางวัลมากๆนะครับผมแต่ก็คงต้องมีแค่คนเดียวนะครับผม มือสั่นนะ ดูด้วยกันนะ ผู้ที่ได้รับรางวัล นักร้องเดี่ยวแห่งปีนะครับก็คือ คุณปองศักดิ์รัตนพงศ์ครับผม
มีค่า แค่ ฝุ่นละอองแค่ฝุ่นละอองที่ล่องลอยไป ไม่ว่าจะเกิดอะไร เขาก็ไม่หันมามอง น้ำตาที่ต้องเสียไป ไม่มีค่าเลยรับรองเขาก็แค่มองผ่านแค่นั้น เอง แม้แต่หน้ากับตาวันนี้เขายังไม่
ขอบคุณครับ อยากจะบอกว่า ตลอด 7 ปีที่ออฟเริ่มทำงานอัลบั้มแรกมานะครับผมหรือว่าได้มีโอกาสเข้ามาสู่วงการเพลงนะครับ ก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะฮะ อยากจะขอบคุณ ผู้หญิงที่ ทำให้ ออฟได้มีโอกาสมายืนตรงนี้นะครับพี่นิ่มสีฟ้านะครับ ขอบคุณมากๆ ถ้าออฟไม่มีเพลงดีๆจากปลายปากกาของพี่นิ่มออฟคงไม่ได้มีโอกาสมายืนแล้วก็ได้รับรางวัลนี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทาง Nine Entertain แล้วก็คณะกรรมการทุกๆคนนะครับที่ ให้ออฟรู้ว่า ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรในสายตาของสังคมเราก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกๆคนได้ครับ
ขอเสียงดังๆแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณอ๊อฟปองศักดิ์ครับ